ทำเอาแฟนๆต่างใจคอไม่ดีนะคะ เมื่อเวลาประมาณ 14:40 น.วันนี้นะคะ มีข่าวด่วนเมื่อนักร้องดังอย่างคุณเจนนี่รัชนกนะคะ แล้วก็ลูกสาวน้องยูจิน และคุณป้านะคะ ได้ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำกลางทางค่ะ โดยล่าสุดนะคะ คุณเจนนี่รัชนกนั้นก็ได้โพสต์รูปภาพหลังประสบอุบัติเหตุค่ะ เมื่อรถคว่ำกลางทางที่กม. 19 นะคะ โดย Facebook น้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ย ก็ได้โพสต์ภาพรถยนต์รถตู้นะคะพลิกคว่ำขณะตะแคงอยู่ข้างทาง แล้วก็มีคนลุมเนี่ยอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ โดยรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็ยังไม่ได้ชี้แจงอะไรมาก โดยเขียนข้อความสั้นๆนะคะ ระบุข้อความว่า ตอนนี้เจนนี่ยูจินป้าแนน ป้าน้อย รถคว่ำที่กม. 19 นะคะ ทั้งนี้นะคะ ในรายละเอียดเบื้องต้นเนี่ยก็ยังไม่ได้ชี้แจงว่าคนในรถเนี่ยปลอดภัยหรือได้รับบาดเจ็บอย่างไรนะคะ ท่ามกลางชาวเน็ตค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์ขอให้ทุกคนนะคะปลอดภัยค่ะ และหากย้อนกลับไปนะคะ เพียง1วันเนี่ยคุณเจนนี่ก็เพิ่งจะมีดราม่าขึ้น เมื่อเธอนั้นนะคะ เพิ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุผ่าน Facebook นะคะ หลังเอี่ยวหลังโดนโยงนะคะ เอี่ยวปมสีเทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเธอนั้นนะคะก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่ามาแล้วเพิ่งขายของเสร็จ ขอโทษที่ปล่อยให้หลายคนรอและเป็นห่วงนะคะ ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าวันหนึ่งจะตกเป็นเหยื่อข่าวของวงการสีเทา เพราะทั้งชีวิตที่ผ่านมาทำงานแบบสุจริต เลี้ยงชีพตัวเองมาตั้งแต่เด็กยันโต ทำแบบมีหลักฐาน ไม่ได้ทำแบบเอาหน้าและทำงานให้ทุกคนเห็นมาตลอด งานไหนที่ได้เงินเนี่ยก็ทำแบบไม่ได้เดือดร้อนใครและก็ไม่ผิดกฎหมาย คือว่าเอาทุกอย่าง ทำมาขนาดนี้ก็ยังไม่พ้นโดนโยงสีเทาอีก ร้องไห้แป๊บ ใช่ค่ะ เจนนี่มีบ้านหลักล้านและเพิ่งถ่ายรายการเปิดราคาบ้านไป บ้านหลังนี้นะคะ ซื้อมาได้เกือบปีแล้วค่ะ ซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองที่ทำงานอดหลับอดนอนมาตลอดทั้งชีวิต หลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าตกแต่งบ้านแพงไป ขออนุญาตชี้แจงตรงนี้นะคะ บางสิ่งบางอย่างเจนนี่เนี่ยมีสปอนเซอร์ไม่ได้จ่ายเองทั้งหมด และขออภัยหลายท่านที่คิดว่าบ้านหลังนี้มันเกินตัว แต่สำหรับเจนนี่ที่ยังทำงานหนักทุกวันนี้ก็เพื่อสิ่งนี้แหละค่ะ ที่ต้องเปลี่ยนบ้านหลายหลังเพราะเป็นคนไม่ประมาทเรื่องเงินทองค่ะ ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆขยับขยายและมีสติในการบริหารเงินมากๆ ถ้ารู้ว่าชีวิตจะมาไกลแบบนี้ หนูจะซื้อหลังนี้ตั้งแต่แรกไปแล้วค่ะ บ้านหลังเก่าก็ประกาศขายมาสักพักแล้วค่ะ เพราะไม่ได้รวยขนาดนั้นค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ
และท้ายที่สุดนะคะ ทางทีมข่าว TNews บันเทิงเนี่ยก็ขอให้คุณเจนนี่และครอบครัวนะคะ ปลอดภัยค่ะ หากยังไงนะคะ มีการคืบหน้าอัปเดต ความเคลื่อนไหวของคุณเจนนี่อย่างไรนะคะ ทีมข่าวจะแจ้งให้ทราบในทันทีค่ะ